ผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู่คู่สู่คนครับ ออกรอบครับรอบค่ำแล้วล่ะครับนี่ พานกดินออกมาครับเจ้าใหญ่ บ่ได้สดเด็ดดอกครับบ่ได้ติดตั้งกล้องครับมื้อนี้ มากับไม้แถว ยังวะหน้ายังวะ หน้าไฟยาคู่ครับ <laughs> บ่ได้ออกดนครับช่วงนี้โอ้เวียกหลาย ไปน้ำไห้อ้อยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมานแล้วครับ ดินภาพๆละ เจ้าใหญ่จัดให้แล้วครับเอ้า ไปเบิ่งตัวนำกันเลยครับผม นี่ เมียบเทนครับ โอ้ย บ่ได้ปลดขึ้นดนแล้วครับ <coughs> ลงมาสองตัวครับ นี่ครับ เอ้ยกากกาก โอ้ยบ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา นี่ครับ ติดเข้าไปสองหลักครับผม เอ้ย ขึ้นมันครับรุ่นเมียบ่จมครับผมจัดอีกละ ติดสองขางเลยครับโอ้ยหบนิ้วครับ ตัวนี้เต็มคอครับนี่ โอ้ย โอ้เล็บกระดำครับช่วงนี้บายน้ำมันไหลาย โอ้ยสุดยอด บ่ได้พ้อกันดนครับ <coughs> นกกระเลย ดนเลยครับนกดินบ่ได้ทำงานเอ้า เอาอยู่บ่ มาลูก เอาลูกลูกลูก เอาเลยลูก คือเก่าครับนกตัวเก่า เอา เอา เอาไปได้ คือบ่เล่นวะ คือบ่ตุบบ่ตับ เอา มีแววครับ มีแววอย่างนี้คือเก่า แต้มที่16แล้วครับนี่ ไม้นี่ตามธรรมดาเป็นไม้เสียงใหญ่แต่ว่าเสียงน้อยลงครับลงสองตัวครับคู่ไล่กันมา ตัวนี้ติดก่อนครับ เฮ้ยว่าสิแพ็คคู่อยู่ เอา เอาอยู่บ่ เอาดู บ่ตีครับรุ่นนี้ เอา <laughs> โอ้ บ่เอาครับ โอ้ย มีหยังดีบ่นกตัวนี้ สนับปีกครับ บ่ได้ออกดนก็มีหมานอยู่เนาะ <laughs> นกก็บ่อยากเล่นครับ โอ้ ของดีพอแล้วครับ นี่ครับผม เสียนสอ อาด มุ่นดีเลยครับนี่ สนับปีก แต่ว่าเสียงบ่จูบปานใด แต่ว่าก็ได้การอยู่ครับ เสียงบ่ใหญ่ โอ้ ผู้ 100% ครับ นกตัวนี้ โอ้ย มีเสียนสอพร้อมครับ แจ่ม บ่ได้เอาช็อตเด็ดหยังดอกครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเชลยนี่แหละครับนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งเชลยเจ้าใหญ่ล่ะ เอ้า ขู่เสือเบิ่งนี่หำ เอาบ่ เอ้า มาเร็ว มาเร็ว โอ้ย ไม่รู้ได้แกดพนกก็ได้ เอ้า เอา เอา เซตแบบใด เอ้า โอ้โห โอ้ แจ่มครับร้านนี้ นี่ครับ บินมาจับต้นกอกนี่ครับ นกสามสี่ตัว สไลด์ลงมาเลย วาบ มกแมก มกแมก โดดค้อนเลยครับ เจ้าใหญ่ก็บ่อยากเล่นครับ บ่ได้ออกดน โอ้ย เป็นพิษแฮงครับ นกบ่ได้ออกดนนี่ บ่ยอมเล่นครับ เอาลงหลักไว้เป็น โอ้ ว่าแม่นชั่วโมงครับ กากะหลาย กากะฮ้าย โพดโพ โอ้ย เสียงใหญ่บ่ลงครับ อ๋อ บินมาอีกแล้วผู้ โอ้ ไม้นี่งามอยู่ครับ นกหลาย รอบค่ำมาหลายครับนี่ สนหน้าสนหลังอยู่ แต่ว่าความหยองนี่บ่ต้องเว้าเลยครับ หยองคักอีหลี โอ้ อยากให้เพิ่นเตะเบิ่งจักบาทนี่นะ นั่นคือใจดีใจทุนแท้ โอ้ บ่มีเตะครับ เอา โอเคครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู่คู่สู่คนครับ ที่เข้ามารับฟังผมเว้าผมจ่มเนาะครับเนาะ <laughs> บ่มีช็อตเด็ดดอกครับ เอาแบบนี้ละ ติดเชลยยังมาเบิ่งกันโลด นี่ขึ้นคมๆ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ พ้อกัน EP หน้าครับ เก็บนกละ สิได้ปลดขึ้นยาว ขอบคุณครับ